สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อจะมารีวิวนะคะ การใช้คันเกียร์ไฟฟ้าของเจ้า XFORCE ค่ะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ XPANDER HEV ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อจะเข้าเกียร์ D ให้ดูเป็นตัวแรกนะคะ เหยียบเบรกกดเบรกมือลงค่ะ และเลื่อนนะคะ คุณลูกค้าจับคันเกียร์ที่ตัวเองถนัดได้เลยนะคะ จะจับแบบนี้จะจับแบบนี้ก็ได้นะคะ ดันลงมาเลยค่ะนะคะ แค่นี้เลยนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นเป็น D นะคะสำหรับตัว B นะคะ ก็จะมีการ regen ไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ด้วย เมื่อคุณลูกค้าถอดเท้าออกจากคันเร่ง รถจะหน่วงให้ แล้วก็มีการ regen ไฟเข้าแบตเตอรี่นะคะ D กับ B นะคะ กดลงสุดได้เลยนะคะ ถ้าเกิดจะไปเกียร์ว่างนะคะ ลูกค้าเพียงดันขึ้นค้างค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวอีกทีค่ะ ในระหว่างที่อยู่เกียร์ D และจะไปเกียร์ว่างนะคะ เพียงดันขึ้นค้างค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ประมาณ 2 วินะคะสำหรับเกียร์ถอยหลังนะคะ เราได้ออกแบบดีไซน์มาแล้วว่า จะต้องบีบนะคะ ปุ่มด้านข้างนี้แล้วดันขึ้นนะคะทำตามอ้อได้เลย บีบและดันขึ้นค่ะ กล้องมองภาพถอยหลังก็จะโชว์ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ อยู่ที่เกียร์ D แล้วจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ บีบค่ะด้านข้างนะคะ แล้วก็ดันขึ้น ก็จะเข้าโหมดเกียร์ถอยหลังสำหรับนะคะจะกลับมา D อีกหนึ่งครั้ง คุณลูกค้าดันลงมาได้เลยค่ะ ดันลงมาสุดนะคะ และระหว่างเกียร์ D มาเกียร์ว่างนะคะ สังเกตดูว่ามันจะมี 3 ล็อกด้วยกันนะคะ เกียร์ถอยหลัง เกียร์ N และเกียร์ D นะคะ เกียร์ว่างเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง คุณลูกค้าดันลงมานิดเดียวค่ะ ประมาณ 1-2 วินะคะ ไม่ต้องดันสุด ก็จะเข้าเกียร์ว่างได้ค่ะอ๋อทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ อยู่ที่เกียร์ R นะคะ แล้วมาเกียร์ว่าง ล็อกกลางค้างไว้ประมาณ 1 วินะคะ ก็จะเข้าเกียร์ว่างได้เลย เสร็จแล้วกด P parking ค่ะ ปุ๊บนะคะ ประตูปลดล็อกทั้ง 4 บานพร้อมกับดึงเบรกมือให้อัตโนมัติ อันนี้เป็นการใช้คันเกียร์ไฟฟ้าง่ายๆของ XFORCE และ XPANDER HEV ค่ะ